แกงหมูสับใส่ผักรวมค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ ใส่เห็ดด้วยค่ะ มีผักบรอกโคลี ผักกาดขาว หัวไชเท้า แครอท แล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ สีสันน่ากินค่ะ มาทำกันเลยค่ะ อันนี้เครื่องที่เราเตรียมไว้ค่ะ ใส่พริกแกง รสดี แล้วก็ผงนัวลงไปค่ะ รอให้เดือดแล้วใส่หัวไชเท้ากับแครอทลงไปค่ะ ตอนนี้ก็เดือดแล้วเติมน้ำปลาร้าลงไปค่ะ ปรุงรส เดือดแล้วเราจะใส่เนื้อหมูลงไปค่ะ มีทั้งเนื้อแล้วก็หมูสามชั้นค่ะ เราจะใส่ผักรวมลงไปค่ะ มีหลายอย่างค่ะ ผักกาดขาว บรอกโคลี ถั่วฝักยาว รอให้เดือดค่ะ ตอนนี้ผักก็เริ่มสุกแล้วค่ะ ผักเริ่มสุกแล้วเราจะใส่เห็ดลงไปค่ะ รอให้เห็ดสุกเลยค่ะ แค่นี้สีสันก็น่ากินแล้วค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ